โพสต์ไปในห้องของพวกเรา เรื่องที่ มีคนไทยคนหนึ่งไปฟ้องศาลปกครองเรื่องใบสั่งจำได้ไหมฮะ
อ๋อ เออๆๆๆอยากฟังเรื่องนี้เหมือน็กันค่ะอือฮึ
แล้วก สุดท้ายเนี่ย จากนี้ไป เวลาตำรวจออกใบสั่งเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปจ่ายทันที นะครับเพราะว่า โดยคำพิพากษาเนี่ยเขาบอกว่าเนื่องจากว่ามันไป ทำให้เกิดการกระบวนการที่ ผู้เสียหายเนี่ยหรือผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะโต้ตอบ ดังนั้นก็ขอให้ ประเด็นมันมีอยู่ที่ว่า มันมีการ สังเกตไหมฮะตอนเมื่อไม่กี่วันเนี่ย มีการลวงเอาใบสั่งหลายๆใบแล้วก็มีคนไปต่อทะเบียนรถคุณตา ไปต่อทะเบียนรถเนี่ยต่อไม่ได้เนื่องจากว่าตัวเองเนี่ยมีใบสั่งติดอยู่หลายใบก็ต้องไปจ่ายก่อนนะผมมีเพื่อนผมคนหนึ่งแหละ ก็ไปจ่ายใบละ500บาทอยู่ 3-4 ใบมั้ง ถึงเขาจะยอมให้ต่อทะเบียนรถได้ ไอ้ประเด็นเนี้ยก็ถูก พิพากษาว่ามันเป็นการกระทำที่ไม่ชอบนะครับเนื่องจากว่า ผู้เสียหายไม่มีโอกาสโต้ตอบนะครับก็เลยเป็นโมฆะไปทำให้คำสั่ง ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าด้วยเรื่องของค่าปรับเนี่ยถูกยกเลิกไปโดยปริยาย อันนี้เรื่องใหญ่นะคุณตะ ก็เท่ากับว่า
อืมๆนั่นแหละอยากฟังรายละเอียดเรื่องนี้เหมือนกันมันมีแต่คนแชร์กันว่าจากนี้ไปยังไม่ต้องจ่ายค่าปรับถ้าได้ใบสั่งแล้วยังไม่ต้องจ่ายเพราะว่าศาลปกครองมีคำสั่งอะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่มีคนอธิบายเพิ่มไงแล้วว่าควรจะทำอย่างไรไง
เนี่ย ผมอยากจะคือจริงๆตอนนี้เนื่องจากมันเป็นเรื่องใหม่เมื่อเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันเนี่ยก็เลย
ผู้ใหญ่ เออ
ยังไม่ได้เช็คคร่าวๆว่าสรุปสุดท้ายเนี่ยจะมีใครบ้าง
อืม
มีพี่หมอเข้ามา
เนี่ยคุณหมอน่าจะรู้ดีสุดเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอแท้จริงคะนี่แหละนี่แหละเออตอนนี้ยังไงเนี่ยตำรวจ
สวัสดีครับ
ตำรวจออกใบสั่งเนี่ยผิดเหรอคำถามหนึ่งสองถ้าเราได้รับใบสั่งจากตำรวจเราไม่จำเป็นต้องไปจ่ายใช่ไหมคุณหมอคะ
ครับ
เออ
ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่ามีคนไปฟ้องจริง ศาลตัดสินจริง นะครับ
ครับ
แต่อย่าลืมว่าศาล ปกครองชั้นต้นเนี่ยยังไม่ถึงที่สุดนะครับ
มีสองชั้นฮะ
มันมีสองชั้นนะ
ครับ
ยังต้องไปศาลปกครองสูงสุดอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นตอนนี้ นะคำตัดสินของ ศาลปกครองชั้นต้นเนี่ยนะครับยังไม่มีผลนะฮะต้องรอ ศาลปกครองสูงสุด
สูงสุดเป็นคน
อีกทีหนึ่ง
อ๋อครับครับ
เพราะฉะนั้นคำตอบของ คำถามของคุณตะ ถ้าได้รับใบสั่งยังต้องไปจ่ายอยู่นะครับ
ณวันนี้นะณวันนี้นะ
ถ้าไม่ไป ณวันนี้ นะจนถึงวันนี้ตำรวจยังมีสิทธิ์ที่จะ ออกใบสั่ง นะครับแล้วจริงๆแล้วถามเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามันมีเขียนอยู่ในกฎหมายหมดแล้วแต่ไม่ทราบว่า มันเกิดอะไรขึ้น
อืม
เพราะว่าการตัดสินของศาลปกครองเท่าที่ทราบในชั้นต้นเนี่ยเขาไม่ได้เรียก เขาเรียกอะไรนะให้ไปให้ข้อมูล
ครับ
ให้ชี้แจง คือการชี้แจงโดยเอกสารเนี่ย บางทีอ่านไปอ่านมาอาจจะไม่เข้าใจนะ ว่าทำไมแต่หลายๆอย่างนะครับที่อ่านดูเนี่ยผมก็ว่ามันมีเขียนอยู่ในกฎหมายหมดแล้วเช่นที่เขาอ้างว่า
อืม
อะไรนะไม่มีสิทธิ์จะร้องเรียนจะต้องจ่ายค่าใบสั่งตามนั้น ไม่อะไรล่ะ
สิทธิโต้แย้ง
จริงๆไม่ใช่ จริงๆโต้แย้งได้นะครับโต้แย้งได้ไปศาลได้ นะแล้วค่าปรับก็ไม่ได้ตายตัวนะฮะ แล้วตำรวจเนี่ย มีสิทธิ์ไม่ปรับก็ได้นะครับตักเตือนก็ได้นะครับ
อืม อืม
แล้วเวลาเขาเขียน ค่าปรับเนี่ยเขามักจะเขียนอย่างเงี้ยไม่เกิน 4,000 บาท
ครับ
คือไม่เกิน
ครับ
4,000 บาทเนี่ยไม่ใช่ว่า จะต้องปรับ 4,000 บาททุกครั้ง ถ้า เราไปคุยแล้วเขา เห็นใจหรืออะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะปรับ400ก็ได้นะพี่ใหญ่คุณตา
ครับ
นะหรือปรับบาทเดียวก็ได้หรือไม่ปรับนะแล้วก็บอกเอาตักเตือน นะครับทีหลังอย่า
อืม
ก็ได้ทีนี้ไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องรอ
ครับ
ศาลปกครองสูงสุดเนี่ยแหละครับ ที่จะตัดสิน
อันนี้ขออนุญาตเสริมคุณหมอครับ สวัสดีครับ คืออันเนี้ยจริงๆผมก็เห็นด้วยนะฮะที่ควรจะต้องมีความชัดเจนถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าเรื่องนี้ก็จะมีคนที่ ผู้ที่ไม่มีความรับผิดชอบทั้งหลายอ่ะนะก็จะมองว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วประเสริฐแล้ว นะแต่ว่าในอีกหนึ่งมุมหนึ่งเนี่ยนะเอาในข้อเท็จจริงก็คือ อันเนี้ยผมถามว่า กฎหมายถามว่าออกมาแล้วมันจำเป็นจะต้องถูกต้องเสมอไปไหมเนี่ยจริงๆก็คงไม่ใช่นะเพราะว่ามันมีกฎหมายที่ออกมาขัดกับกฎหมายหลักก็มี อันเนี้ยเฉพาะในกรณีใบสั่งเนี่ยผมยกตัวอย่างเอาง่ายๆสั้นๆเลยครับ ระบบยุติธรรมประเทศไทยเป็นระบบกล่าวหานะครับใบสั่งคือข้อกล่าวหาไม่ใช่ใบสั่งให้ไปเสียเงินนี่คือเป็นเรื่องที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิมโบราณแล้ว นะครับเป็นเรื่องที่ แต่ว่าที่เราไปจ่ายเงินก็เพราะว่า เหตุผลสำคัญคือเราไม่ทราบว่าจริงๆแล้วเรามีสิทธิ์นะไปศาลได้นะไปเรียกว่าไปสู้คดีกันในศาลได้แต่ว่าในข้อเท็จจริงเนี่ยโดนใบสั่ง400เนี่ยเราจะต้องเสียเวลาชีวิตเราไปขึ้นศาลลงศาลไหมก็คงไม่ก็คงก็เลือกวิธีการจ่ายไป คราวนี้มาถึง คำสั่งของศาล ที่ออกมาที่เราพิจารณากันเนี่ยผมมั่นใจมากนะครับว่าในคำสั่ง9หน้า8 9หน้านี้ได้มีเขียนว่าเห็นควรให้การให้ระงับการจ่ายเงินไว้ก่อนจนกว่าจะมีคำสั่งจากศาลปกครองสูงสุดอีกทีไม่ได้หมายความว่าตอนนี้ เนี่ยสามารถออกใบสั่งแล้วต้องไปจ่ายเงินนะฮะนี่อันนี้เดี๋ยวพวกเราขอให้พวกเราช่วยกันไปดูกันอีกทีก็ได้นะครับ มีคำสั่งในเบื้องต้นเนี่ยศาลปกครองบอกแล้วนะครับว่าให้เห็นควรว่าให้ระงับเรื่องนี้ไป การระงับเรื่องนี้ไปก่อนจนกว่าจะมีคำสั่งจากศาลปกครองสูงสุดก็หมายความว่า โดนใบสั่งยังไม่ต้องจ่ายเงินครับ แต่ว่าถามว่าผมเห็นด้วยไหมในข้อเท็จจริงเนี่ยมันอยู่ในสังคมเหมารวมร้อยพ่อพันแม่เนี่ยมันต้องมีกฎระเบียบนะครับใบสั่งยังไงก็ ถ้าโดนใบสั่งก็ต้องจ่ายเงินนั่นแหละนะเพียงแต่ว่าถ้าเราจะเล่าย้อนกลับไปว่ามันขัดตรงไหนก็คือขัดตรงนี้ครับเพราะว่าระบบยุติธรรมประเทศไทยมันเป็นระบบกล่าวหานะครับเพราะฉะนั้นใบสั่งเนี่ยคือข้อกล่าวหาไม่ใช่ใบสั่งให้ไปจ่ายเงินประมาณนี้ครับขอบ
อืมครับ
ครับถูกต้องครับไม่ใช่ใบสั่งไปจ่ายเงิน แต่ถ้าไปจ่ายเงินแล้วเรื่องมันจบไงฮะ <chuckles> พอจ่ายไปแล้วเรื่องมันจบคือไม่ต้องยืดเยื้อต่อคนก็เลือกไปจ่ายและการไปจ่ายเนี่ย
<laughs> ครับ
ก็ ขอความเห็นใจจากเจ้าหน้าที่ก็ไม่ต้องจ่ายเต็มก็ยังได้ นะครับอันนี้เป็นแบบนั้นจริงๆครับซึ่งตอนนี้
คือมีการพิจารณาได้
ใช่ๆนะครับแล้วก็ตำรวจตักเตือนยังได้เลยนะครับไม่จ่ายอะนะครับ
อืม
คุณหมอแท้จริงคะถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะทำให้มันเป็นช่องโหว่ไหมพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยคือพอศาลปกครองเนี่ยมีคำพิพากษานี้ออกมาแม้ว่าจะยังไม่สิ้นสุดต้องไปที่ศาลปกครองสูงสุดแต่ระหว่างเนี้ยมันเกิดช่องว่างช่องโหว่บนท้องถนนหรือเปล่ามันจะทำให้คนไม่เคารพกฎจราจรทำให้ตำรวจจราจรไม่สามารถที่จะออกใบสั่งได้อะไรอย่างเงี้ยมันจะเกิดปัญหาไหมคุณหมอ
อันนี้ก็ ไม่เกิดเพราะว่า
ไม่เกิด
สำนักงานตำรวจออกคำสั่งมาแล้วครับ
อ๋อว่าค่ะ
ว่า ให้ปฏิบัติดังเดิม ก็คือหมายความว่า
อ๋อ
อืม
สามารถอันนี้เขาออกโดยบิ๊กโจ๊กอะนะครับ
ค่ะ
พอดีว่างวดนี้ผบ.ตร.ให้บิ๊กโจ๊กมาดูแลเรื่อง การจราจร นะก็เลยบิ๊กโจ๊กก็เลยมี ผมมีคำสั่งนั้นเดี๋ยว จะส่งให้ดูก็ได้นะครับว่าเขาก็บอกว่าให้ปฏิบัติตามเดิมไปก่อนจนกว่า นะครับ ศาลปกครองสูงสุดจะมีคำสั่ง ออกมา นะครับ
อืม
ถ้าสมมุติว่าไม่ไปจ่ายตอนนี้สมมุติว่าท่านไม่ไปจ่ายตอนนี้เนี่ยนะครับ นะแล้วเกิดคำสั่งของศาลปกครองสูงสุดบอกว่าอันนี้มันไม่ได้หรอกมันต้องจ่ายอะไรเนี่ย นะท่านไปต่อท่านก็ยังต่อไม่ได้อยู่ดีนะครับ นะแต่ถ้าท่านไม่มั่นใจนะอันเนี้ยสมมุติท่านบอกว่าเอ๊ะศาลปกครองเบื้องต้นมีอย่างนี้เนี่ยยังไม่ไปจ่ายนะครับแล้วท่านยังไม่ต้องไปต่อทะเบียนท่านก็ทำได้นะครับแต่ว่าถ้าท่านไปต่อทะเบียนเมื่อไหร่ อันเนี้ยนะครับ เขาจะมี ใบตามมาแล้วว่าท่านค้างใบสั่งอยู่เท่าไหร่ ครับ
เอ๊ะพี่หมอฮะจริงๆเมื่อไม่กี่วันเนี่ยเพื่อนผมเพิ่งไปจ่ายมา
ครับ
โดนไป3ใบจ่ายก่อนใบละ500 1,500
ครับ
แล้วก็ไปต่อทะเบียน อันนี้ทำแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้มีผล
ทำแล้วครับอันนี้มีผลแล้วครับโอ้
อืม
กว่าจะออกอันนี้มาได้ใช้เวลาหลายปีมากนะ
ครับ
ใช่ ผมจำไม่ได้มากกว่า5ปีอะฮะกว่าที่จะเพราะมันไปที่ อะไรอะกฤษฎีกาด้วยเมื่อก่อนแล้วบอกว่าเอ้ยมันทำไม่ได้มันคนละส่วนกันอะไรกัน จนต่อมา นายกประยุทธ์นี่แหละครับก็ได้ให้ไปทำเรื่องนี้ให้มัน ออกมานะว่ายังไงเอาให้มันถูกต้องสุดท้ายทางตำรวจกับขนส่งเขาก็ทำ MOU กันคุยกันนะครับอุ้ยกว่าจะเสร็จเพิ่งทำได้เมื่อต้นปีนี้เองนะฮะเพิ่งทำได้เมื่อต้นปีนี้เอง
อืม
แล้วก็ effective รู้สึกจะเมษาหรือยังไงเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิด นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าไป
ครับ
จ่ายหมายความว่า ตั้งแต่เมษาเป็นต้นมานะครับ ไอ้ใบสั่งก่อนหน้านั้นน่ะเขาคงจะ ไม่นับอะฮะไม่นับ แต่ถ้าท่านได้ใบสั่งตั้งแต่เมษาเป็นต้นมาเนี่ยแล้วท่านไม่ไปจ่ายเนี่ยนะครับ ท่านไปต่อทะเบียนท่านจะได้รับ เขาเรียกว่ามีหางว่าวต่อมาด้วยว่า ท่านไม่อะไรอะ ไม่จ่ายแล้วเท่าไหร่เพราะเมื่อก่อนเนี่ยพอไม่มีอันนี้เนี่ย
อืม
ท่านไม่ไปจ่าย1ปีใบสั่งเนี่ยหมดอายุนะ หมดอายุความใบสั่ง ถ้าท่านยื้อได้1ปีเนี่ยไม่ไปจ่ายในใบสั่งนี้หมด เหมือนกับว่าเหมือนกระดาษเปล่าเลยครับ อันนี้เป็นกฎ
มีดอกเบี้ยไหมฮะ
ดอก
พี่หมอมีดอกเบี้ยไหมฮะ
ในเบื้องต้นนี้ไม่มีนะครับในเบื้องต้นนี้ไม่มีแต่มีค่าปรับ
อืมก็เหมือนดอกเบี้ยเนาะ
ไม่รู้ค่าปรับนี่จะเรียกว่าดอกเบี้ย
ก็เหมือนดอกเบี้ยแหละอืม
คล้ายๆเป็นค่าปรับนะครับไม่งั้นก็สบายนะครับ
อืม
อ่าถ้าพูดถึงค่าปรับค่ะมีคอมเมนต์จากพี่ไก่นะคะพี่ไก่อยู่ออสเตรเลียค่ะพี่ไก่คอมเมนต์ว่าที่ออสเตรเลียถ้าเราโดนใบสั่งที่เจ้าหน้าที่เอามาแปะไว้หน้ารถจะไปจ่ายเลยก็ได้หรือจะไปต่อรองกับศาลก็ได้แต่ถ้าช้าจะเป็นอีกราคาหนึ่งและไม่สามารถต่อทะเบียนรถได้ถ้าไม่จ่ายค่าปรับเออคล้ายๆกับที่เราคุยกันเลยเนาะที่ออสเตรเลียค่ะ
ครับ จริงๆโดยหลักการนะคุณตาเอางี้พูดตรงๆพี่หมอฮะผมว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องของกฎกติกาสังคมอ่ะ
ค่ะ อืม
ซึ่ง
ใช่
สังคมมันอยู่ได้สังคม มันสงบสุขเพราะมันต้องมีกติกามันจะมีคนที่ทำถูกกติกาและทำผิดกติกาทีนี้แน่นอนฮะสังคมทุกสังคมในโลกเนี้ย
อืม
มันมีคนที่ทำตามกติกามากกว่าคนที่ไม่ทำตามกติกา ดังนั้นตัวกฎหมายต้องชี้ให้ชัดๆว่า ไอ้คนเนี้ย ที่ไม่ทำตามกติกาเนี่ยต้องได้รับ1 2 3 4 5ไอ้คนที่ทำตามกติกาก็ถือว่าโอเคถูกต้องไม่มีปัญหาอะไรเป็นต้น
ครับ
ผมเห็นด้วยกับหลักการนี้นะแต่ว่า ไอ้ที่ข้อกฎหมายมันเกิดขึ้นมาตรงนี้ได้ไงแต่มันสร้างความสับสนให้กับประชาชนนะ ผมว่าตอนนี้ทั้งประเทศเนี่ยงงหมดแล้วครับ
ใช่ ใช่ใช่ครับตอนนี้ทางประเทศงงเพราะว่าตำรวจก็ไม่ออกแถลงการณ์ไง
อืม อืม
นึกออกไหมครับคือ
ครับ
ผมไม่ทราบนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ปกติถ้าเป็นเรื่องแบบนี้ปุ๊บเนี่ยตำรวจหรือโฆษกต้องออกมาบอกแล้วบอกว่าเฮ้ยมันอย่างงี้นะเรื่องมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะไม่งั้น
อืม
Social ก็จะเอาไปตีข่าวแล้วก็พวกนักกฎหมาย หิวแสงอะที่เขาบอกเนี่ยนะครับเอาไปพูดไม่หมด
ครับ
มันก็จะเกิดความสับสนน่ะ นึกออกไหมครับ
ครับ
พอเกิดความสับสนแล้วก็
ใช่พี่
เนี่ย ประชาชนก็เวลาตำรวจจะ อะไรอะออกก็บอกนี่ไงกฎหมายบอกว่าอย่างเงี้ยเอากฎหมายให้ดูตำรวจที่ไม่แม่น นะฮะก็จะงงตามไปด้วย นะ
อืม
ของเราต่างจากออสเตรเลียนิดหนึ่งคือที่ออสเตรเลียเนี่ยถ้าไปจ่ายช้าหรืออะไรเนี่ยเขาจะปรับแล้วเขาตามตลอดแต่ของบ้านเราเนี่ยนะครับการตามเนี่ย มันคือเรียกแทบจะไม่ได้ตามนะ
ครับ
ไปทีแรกคือตามกฎหมายเนี่ยถ้าออกใบสั่งไปแล้วไม่มาจ่ายเนี่ยต้องออกใบเตือน นะครับออกใบเตือนแล้วก็ต้องออกหมายจับหมายอะไรตามมาอีก
ครับ
คือเขาเรียกอะไรนะมันยุ่งยากมากเลยอะนะแล้วพอกว่าจะทำอย่างเงี้ยพี่ใหญ่ลองคิดดูนะกว่าจะออกหมายเตือน มันเกินปีหนึ่งแล้วอะ
ครับ
พอเกินปีไอ้ใบสั่งนั้นก็ หมดอะไรหมดอำนาจ
ครับ
เนี่ยหลายคนก็เลยใช้ข้อนี้ฮะยื้อเวลาพอหมด1ปีปุ๊บใบสั่งนั้นไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีอะไรเลยเหมือนเศษกระดาษธรรมดาเนี่ยข้อหา จบ
ครับ
นะครับ
เออเออคุณหมอคะคุณหมอ